สวยไหม ห้องนี้ไฮไลท์ เยอะไหมคะ นี่อันนี้สีชมพูสีชมพูสวยเลย นู่นนู่นนู่นข้างหลังหนูค่ะ ไอโกะยืนหน่อยเร็วยืนหน่อย สวย มันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไง เป็นหญิงชอบสีชมพูอ่ะสวย อืม ดูสโลว์
นั่นน่ะที่เขาว่ามันเป็นอมตะนั่นน่ะ มัน reverse ไป reset อะ
แมงกะพรุนก็มีหัวใจ อันนี้แมงกะพรุนถ้วยมั้ย
เนี่ยแม่ดูดิมันกำลัง reset ชีวิตตัวเอง มันจะกลายเป็นไข่อีกรอบแล้วมันก็จะเป็นแมงกะพรุน
เหรอ
reset